ถ้าจะให้ไทยรบชนะเขมรอย่างเด็ดขาดนะครับ การใช้มาตรการทางทหารอย่างเดียวไม่พอครับ รัฐบาลเนี่ยแหละครับคือตัวสำคัญเลย เรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ที่ต้องยกเลิกทันที ผมพูดไปชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะพูดก็คือท่อน้ำเลี้ยงครับเขมรทุกวันนี้เนี่ยยังอยู่ได้นะครับ ก็เพราะประเทศไทยไม่เอาจริงครับ แน่นอนครับการที่บอกให้ทหารทำเต็มที่ ไม่ว่าใครมาเป็นรัฐบาลณเวลานี้มันก็ต้องพูดอย่างนี้เหมือนกันทุกคนถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณจะทำให้เขมรมันอยู่ไม่ได้ของจริงเลยนะครับ จริง ๆ เลยนะครับ คุณต้องตัด supply ที่ไปเขมรทุกอย่าง คุณประกาศเลยครับ ตอนนี้ใครขนของยุทธภัณฑ์อุปโภคบริโภคไปเขมรมีความผิดหมด คุณคิดว่ายังมีเรือน้ำมันไทยกี่ลำครับที่ส่งน้ำมันไปเขมรอยู่ณปัจจุบันนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ใช้ชื่อปตท มีน้ำมันเถื่อนผ่านเขตแดนไทยเนี่ยไปส่งเขมรคุณว่าเยอะไหมคุณว่ามาม่าอาหารแห้งต่างๆ ไปจากไทยเยอะไหมไม่ว่าจะเป็นทางเรือหรือไม่ว่าจะผ่านทางลาว เป็นรัฐบาลควรจะคุยกับลาวไหมว่าให้ทางการลาวเนี่ยช่วยล้อมหน่อยพ่อค้าเหล่านี้ให้ทางลาวจับเลย เพราะตอนนี้มันเป็นความขัดแย้งระหว่างไทยเขมร แล้วก็ปัจจุบันครับเครือข่ายเส้นทางการเงินสแกมเมอร์เขมรนะครับที่ผ่านเมืองไทยก็ไม่ได้จับเลยครับ คุณคิดว่ามีอยู่เครือข่ายเดียวเหรอครับ มันเยอะเต็มไปหมดเลยทำไมรัฐไทยไม่ทำอะไรกับเครือข่ายนี้ให้ออกมาจริงจัง ในระหว่างที่เรารบกับเขมรตามจับเครือข่ายออกมาให้หมด freeze เงินออกมาทุกบัญชี ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนเขมร freeze มาหลาย ๆ บัญชีเลยเห็นไหมครับ แค่นี้เขมรก็ตายแล้ว แต่ว่าตอนนี้คนไปสนใจกันหน้าสมรภูมิรบแต่หลังบ้านครับ เราทำได้เยอะเลย แต่รัฐบาลหนูอนุทินก็หลับตาข้างหนึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้น ให้กำลังใจทหาร บอกว่าไม่หยุดรบจนกว่าจะจบ แล้วมันจะจบแบบไหนล่ะครับ ผมไม่เห็นท่าทางว่ามันจะจบเลยครับ มีนักวิเคราะห์ข่าวบางสำนักบอกว่าไทยกับเขมรน่าจะเหมือนสงครามยูเครนนะครับรบกันยาวๆไปเรื่อยๆ ผมว่าไม่ครับ ผมว่าเขมรมันไม่ได้มีสายป่านยาวขนาดยูเครนครับ ใช้หลังบ้านในการช่วยทหาร จับเรือน้ำมัน จับการขนส่งยุทธภัณฑ์ อาหาร ผ่านทางประเทศที่สามตัดน้ำตัดไฟให้มันจริง ถ้าผู้มีอำนาจไทยไม่ห่วงปอยเปตนะครับ แหล่งผลประโยชน์ร่วมนะครับ บอมปอยเปตให้ราบเป็นหน้ากลองเลยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะปอยเปตเนี่ยสำคัญกว่าพนมเปญอีกครับ มันคือเมืองเศรษฐกิจครับ พนมเปญแม่งไม่มีอะไรเลยครับ ถ้าเราบอมปอยเปตจัดการปอยเปตไปป่านนี้เมืองไทยชนะ ไอฮุนมาเน็ตมันประกาศยกธงขาวแล้วครับ นายกหนูพูดคำเดียวครับ ถ้าเขมรยังไม่หยุดลุกล้ำอธิปไตยไทย ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ผมจะบอมคาสิโนที่ปอยเปต คุณคิดว่าสงครามหยุดไหมนะครับ อันนี้มันไม่ใช่นะครับ มันแค่ปะทะกันตามแนวชายแดนไปเรื่อยๆ ยุทธศาสตร์ใหญ่มันยังไม่โดน